นี่คือช็อกโกแลตดูไบที่หายากที่สุดในชีวิตของซันกา เฮ้ย มันไม่มีอะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คือแพงมากเลยนะ ให้กล่องเปล่ามา คือยังไง โดนโกงปะเนี่ย เมื่อซันกะมาแกะกล่องสกุชชี่ช็อกโกแลตดูไบกันค่ะทุกคน ปกติก็จะมีแต่เค้กช็อกโกแลตดูไบหรือว่าช็อกโกแลตดูไบจริง ๆ ที่กินได้ แต่รอบนี้มันมาแบบของเล่นสกุชชี่อะก็เลยสั่งน้องมาแล้วจ้า เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันว่า มันจะเป็นยังไงวิมีของแถมมาด้วย เป็น feel ของตกแต่งน่ารักน่ารักค่ะทุกคน คือหายากมาก แต่ในที่สุดวันนี้มันก็มาถึงเราแล้วค่ะทุกคน นี่คือแพ็กเกจนะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าน้องช็อกโกแลตดูไบตัวนี้ มีทั้งหมด 3 รสชาติ มา เดี๋ยวเรามาดูตัวเนื้อของน้องกันบ้างค่ะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย โดนโกงปะเนี่ย ไม่ใช่จ้า จริงๆ แล้วซันกะเอาออกมาจากแพ็กเกจนะคะ แล้วก็แอบมาพับก่อน <laughs> และนี่คือโฉมหน้าของช็อกโกแลตดูไบที่หายากที่สุดในชีวิตของซันกะอุ้ยทุกคน กลิ่นหอมมาก ซันกะแบบว่าไม่ว่าจะไปหาร้านไหนนะ คือหมดตลอดอะทุกคน แล้วพอเจอปุ๊บหมดเร็วมาก กดไม่เคยจะทัน รอบนี้ในที่สุดมันก็มาถึงมือเราแล้วค่ะ น้องไม่ใช่ช็อกโกแลตจริง ๆ นะคะ ทุกคน แต่น้องเป็นสกุชชี่วิทุกคนหน้าตาแบบน่ารักมากๆเลยอะเนื้อสัมผัสน้องก็จะแบบว่าฟินมาก มีความเปียกความนุ่ม <laughs> ฟินมาก ใครที่สนใจตัวน้องสกุชชี่ช็อกโกแลตดูไบตัวนี้นะคะ ซันกะแปะพิกัดไว้ให้ในตะกร้า หรือว่าใต้คอมเมนต์แล้วนะ